ที่นี่เราเริ่มต้นธุรกิจด้วยวิสัยทัศน์และแรงบันดาลใจ ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนหลักล้านคนให้กลายเป็นความจริง เรามุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ เพื่อสร้างเครือข่ายผู้บริโภคที่มีความแข็งแรง นอกจากนี้เรายังมุ่งเน้นในเรื่องของการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแรง เพื่อทำให้ธุรกิจของเรามีความมั่นคงยั่งยืน
Successmore คือบริษัทที่ใช่และพร้อมที่สุดแล้วในชั่วโมงนี้ ที่จะสนับสนุนทุกท่านให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ผมขอเชิญชวนให้ทุกท่านเข้ามาสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆ ร่วมกันกับเรา ด้วยสินค้าที่ใช่ ระบบพัฒนาคนที่เป็นเลิศ รวมถึงวัฒนธรรมองค์กรที่ส่งต่อพลังอย่างต่อเนื่อง 3 ปัจจัยนี้ผมมั่นใจว่าสามารถสนับสนุนให้ทุกท่านเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างยิ่งใหญ่ เพราะที่นี่ Successmore เราคือแรงบันดาลใจที่เปลี่ยนชีวิตคุณครับ